ห้า ประโยชน์ของการทานถั่วและธัญพืช หลายคนบอกว่าไม่ชอบกินถั่วไม่ชอบกินธัญพืช เพราะว่าอะไรมันทำให้ท้องอืดหรือทำให้ผายลมบ่อย นั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับผม เพราะการกินถั่วและธัญพืชไม่ใช่เป็นสาเหตุหลักของการทำให้ผายลมบ่อยหรือท้องอืด แต่มันเกิดจากการขยับตัวของลำไส้ของเรา จึงทำให้เกิดท้องอืดหรือผายลมบ่อย ดังนั้น ห้า ประโยชน์ของการกินถั่วธัญพืชที่ครูไก่โต้งจะมาบอกวันนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดจากการที่ไม่ชอบกินถั่วและธัญพืช หันมากินถั่วและธัญพืชกัน หนึ่ง ถั่วและธัญพืชช่วยลดน้ำตาลในเลือด ในถั่วถึงแม้จะมีแป้ง แต่ในถั่วก็มีเส้นใยสูงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราขึ้นช้า ที่สำคัญคือในถั่วและธัญพืชมีโปรตีนสูงด้วย สอง ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดลดลง จากงานวิจัยพบว่าการที่คุณทานถั่วและธัญพืชเป็นประจำ ในถั่วและธัญพืชถึงแม้จะมีไขมันสูง แต่เป็นไขมันสายสั้นที่เรียกว่ามูฟาซึ่งเป็นไขมันที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้น burn ของร่างกาย จึงทำให้ร่างกายเอาไขมันออกมาใช้ได้เยอะ และที่สำคัญคือในถั่วและธัญพืชยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดอาการอักเสบได้ จึงทำให้การผลิตคอเลสเตอรอลน้อยลง จึงช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดลงได้ สาม ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งบางชนิดทางอ้อม การที่เราเป็นโรคมะเร็งเกิดจากการที่ร่างกายเราอักเสบเรื้อรัง จึงทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง การที่เราทานถั่วเข้าไปจะทำให้เราได้รับวิตามินอีสูง และได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยลดการอักเสบของร่างกาย เมื่อร่างกายของเราลดอาการอักเสบลงได้ จึงทำให้ความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งลดลงได้ สี่ ช่วยลดอาการข้อต่ออักเสบ เพราะการที่คุณทานถั่วและธัญพืชเข้าไป ในถั่วและธัญพืชจะมีโปรตีนสูง โปรตีนจะถูกย่อย หน่วยย่อยของโปรตีนจะถูกสร้างเป็นคอลลาเจน จึงช่วยลดอาการอักเสบของข้อต่อได้ ห้า ช่วยในการลดน้ำหนักในถั่วและธัญพืชถึงแม้จะมีแป้งและไขมันสูง แต่ในถั่วมีเส้นใยอาหารสูง จึงช่วยให้การดูดซับแป้งและน้ำตาลช้า จึงไม่มีผลกระทบต่อการลดน้ำหนักของคุณ ส่วนธัญพืชถึงแม้จะมีไขมันสูง แต่ในธัญพืชก็มีโปรตีนสูง จึงทำให้คุณอิ่มนาน ลดอาการหิวของคุณควบคุมความหิวได้ดี จึงทำให้คุณไม่กินบ่อยและได้รับสารอาหารเพียงพอ จึงทำให้คุณลดการทานแป้งและน้ำตาลในมื้อต่อไปได้ดี จึงทำให้คุณช่วยลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นเมื่อคุณรู้ห้าประโยชน์ของการทานถั่วและธัญพืชแล้ว วันนี้คุณคงจะเลิกกลัวในการทานถั่วและธัญพืช แล้วหันมาทานถั่วและธัญพืชเพื่อทำให้สุขภาพเราดีกันนะครับ